ถ้าสังเกต ผืนหญ้าตรงนี้ให้ดีครับจะเห็นว่ามีเส้นสีเขียวๆแล้วก็ มีบริเวณพื้นที่ที่เป็นตรงกลางเป็นสีออก น้ำตาลแดงก็คือหญ้ามันตายครับสีเขียวนี่คือหญ้าที่มีชีวิตอยู่ซึ่งมันจะขึ้นอยู่ระหว่างกับ หินทรายที่มันแตกนะครับเพราะฉะนั้น ลายตรงนี้มันจะเป็นเส้นตรงเป็นเหมือนตาหมากฮอตซึ่งสังเกตได้ง่ายๆเลยครับนี่ นะว่าเส้น สีเขียวๆนี้มันตรงมากเลย ไม่ใช่คนมาปลูกไว้นะครับมันเป็นรอยหินแตกครับที่หญ้ามันจะขึ้นสวยตรงบริเวณรอยแยกของหินซึ่งมันมีดินอยู่เยอะครับ มันก็จะตรงไปตั้งฉากกับ โนนขวางครับ ตรงบริเวณที่ลานหินแตกครับที่ริมหนองก็จะยิ่งเห็นชัดครับว่า มันเป็นหญ้าเขียวๆอยู่ด้านขอบนะครับนี่ครับ แล้วก็ส่วนกลางๆนี่จะเป็นสีน้ำตาลเพราะหญ้าไม่ค่อยขึ้นครับ เห็นว่าตรงเนี้ย เหมือนรางรถไฟเลยครับ นี่ครับ เหมือนรางรถไฟเนี่ย ตรงที่เขียวๆนี่คือเป็นร่องแตกของหินทรายนะครับก็จะเป็นขั้นบันไดแบบเนี้ย ไปเรื่อยๆเลยครับนี่เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่หิน ลอยได้อย่างชัดเจนครับเป็นเส้นสีเขียวของหญ้าที่ยังขึ้นได้ที่ดินที่รอยแตกของหินทรายนี่ครับถ้า ดินตะกอนมันหลุดออกไปครับก็จะเห็นหินทรายแดงครับในลักษณะที่มันมีรอยแตกระหว่างหินทรายแดงแล้วหญ้ามันก็ขึ้นได้อย่างชัดเจนตรงนี้ครับ
นี่แม่อันผู้ใดมาขีดไว้นี่ ผมมาเกิดมาก็เห็น
เปลือกโลกมันแตกหินทรายเลยแบบงามเลยเป็นตาหมัก
กันนี่แหละ อาจารย์ยังคันดินบ่กบถมไว้ มันเห็นเบิด
ตะกี้หน่อยๆมันดินท่านเด็กกบเป็นว่าตา
แต่ที่บ่กบแล้วมันเป็นเดินต้นไม้ก็หลายเนาะแต่นี่ แถวนี่มันเป็นป่าเปื่อยน้ำ
ครับ
ต้นเนื้อใหญ่ดอก เป็นไม้แคะได้นะ
ตะกี้มันมีปลาใหม่หลายกว่านี้เป็นว่าตา
โอ้ยแถวนี้มีป่าไปหมดนี่ กบเขียดบ่อึดนี่ป่าน้ำแดงป่าไปเปียแฉะ
ครับ
หลาย
เรามองยานี่ก็มีแต่หินเนาะ
มีแต่หินบ่มีจังซี่หรอกมีแต่หิน นี่ทางเขียนมันสิมาแต่ นี่มาเป็นขึ้นนี่ไปตรงนี้ไปหน้าผู้ใหญ่บ้านสาย
ว่างเขาโจนี่วะ
บ่
โน้นจันหน่อย
นู่นจะหน่อยขับข้านี่ข้างนู่น
อ๋อขังโน้นจันหน่อย
นี่ อยู่ตรงกลางปอดนี่แหละมันสิเป็นทางเขียน
นาโน้นขวางนี่วะ
บ่นี่ข้างเฮานี่
บ่
เลาะนี่เลาะไอ้โซลาร์เซลล์มานี่
อ๋อรถโซลาร์เซลล์
ครับเลาะมานี่
ร้อยล้านหินตั้งนี่บ่
ครับเลาะนี่ สิไปขึ้นไปนี่นั่นช่องกลางกลาง
อ๋อก็คือระหว่างหินต่างกับหินแตกมันว่ามันก็เป็นทางเกวียน
ครับ
แล้วก็ลัดไปเรื่อยๆมองคลองฮอดมอง
คลอง มันสิข้าม
ต้นน้ำแดงเห็นบ่มองน้ำแดงบ่
ข้ามคลองนี่ไปมันสิจังสิขึ้นมา
โน่นจานหน่อยเนาะ
นู่นจะหน่อย
อ๋อมองพักอีหินมองหน้าพญามารมองหัน
นั่นละนั่นละมันสิหัน
ครับ เราก็แต่ว่าทางที่ทางไปลัดหนองฮีก็เป็นทางโศกเก่าแม่นบ่
ทางเก้านี่แหละเส้นนี้ ขนฟืนมาต้มเกียกะมาเส้นนี้
อ๋อก็คือเส้นนั้นแม่นบ่ที่จากฝายน้ำล้นไปว่างเขาโจกับไปทางลัดหนองฮีแม่นบ่เส้นนี้เลยแม่นบ่ที่ไปตัดใหม่มา
อันนั้นเส้น มาทางนั้น ส่วนมากสีบ่มีมันเป็นเดินสาขา
ครับ
บ่มี สีมาใส่เส้นนี้แหละ
อ๋อ
คนต้มเจียก็ใส่เส้นนี้ ก็คันแม่นไปกับแม่นคนยาง ปูนอยู่ที่หน้าตา น้องแกมันสิมี ลัดไป ทางยางเขาน้ำคันแท้
ครับ รอยแตกของหินทรายครับก็จะมีหญ้าที่ขึ้นได้ครับ ตรงไหนที่มันมีทรายหญ้าก็ไม่สามารถขึ้นได้ครับหินทราย เฉพาะตรงที่มีดินครับรอยแตกมันก็จะมีหญ้าที่คอยอยู่ได้ครับแต่เท่านั้นครับที่มันก็จะเป็นเส้นตรงครับ ด้วยวิธีการแบบนี้ครับการสังเกตรอยหญ้าก็จะสามารถทำให้วัดแนวรอยแตก เป็นแกนของขั้วโลกเหนือใต้ได้ครับ
เดี๋ยวเลย ชาวบ้านนั้นใส่สัญจรไปมาใส่งัว กับเกียนลาก
งัวเทียมเกวียนบ่
ฟืนมา เอามาจากไปเอาฟืนจากหนองฮี่
อ๋อจากบ้านหนองฮี
บ้านขัวบ้านหนองฮี่
ป้าบ้านขวาวเลยบ่ครับ
บ้านหนองกอย ครับ
อ๋อมาเผา
เอามาต้มเกลือไม่จิกกลางคืนตี
ต้มเกลือเนาะ
5 ทุ่ม6 ทุ่มไป
ไปยังคือเดี๋ยวยังมาขึ้นต่อ
คือกลางเว้นทำงาน กลางเว้นทำงานอยู่บ่อพันขัน
บ่
หาบน้ำ ต้มเกลือกลางคืนพา คนเฒ่าพากันไปเอา แบกฟืนขึ้นเกียนมืดมืดนี่ก็ มันบ่มีแต่ไฟฉายมันก็บ่ฮ้อนนำ
มันยังบ่ฮ้อนบ่ ครับ
เวลา มันบ่มี
ครับ
ไป ประมาณ6 ทุ่มไปถึงก็ประมาณ ใส่ทางเดินทางก็สิประมาณ2 ชั่วโมงอยู่
ครับ
บาดนี้กลับมาจากหนองฮี่นี่โคกในป่าหนองฮี่ ต่อกับดอนกอยกับบ้านขวง
ครับ
ฟันไฟฟันมันใส่ขวานไม่มีดฟันแบกเต็มเกียนไปขึ้น
ครับ
มัดงัวไว้ดังไฟไว้
ครับ
ตอนเช้า6 โมง คือตี 5ต้องกลับมาแจ้งอยู่แถวบ้านหนองมันหรือบ้านพึ่ง
ครับ
มาถึงบ่อนี่ประมาณ7 โมงกว่าหรือ8 โมง แล้วแต่เจียนใส่ซาที่เร็ว
อืม ใช้เวลาโดนเนาะ
ใช้เวลาโดนใช้เวลา ประมาณอยู่ หลายชั่วโมงอยู่ 6-7 ชั่วโมงอยู่
ครับ
คือไปหาเอาน้ำ ใช้ขวานฟันนะ ใส่ไฟสายซองสมัยก่อน มันมีไฟฉายมันบ่มีหม้อแบตหม้อหยัง